TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
วันนี้เราก็ยังคงว่ากันนะคะสำหรับเรื่องราวของอาหารการกิน จะไปดูกันว่าจานขนมเข่งจานนี้มีที่มายังไงบ้างคะพี่จันคะ
ก็พูดถึงขนมเข่งเนี่ยมันก็จะมาคู่กับขนมเทียนวันนี้เราว่ากันที่ขนมเข่งก่อนขนมเข่งต้องบอกว่าเป็นขนมที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยในฐานะที่เป็นขนมไหว้เจ้าในเทศกาลต่างๆนะคะหลักๆก็คือไหว้เจ้าในในเทศกาลตรุษจีนกับเทศกาลศาสตร์จีนนะคะ
ค่ะ
เดิมทีขนมเข่งกับขนมเทียนเนี่ยจะเป็นขนมตัวหลักสองอย่างในเทศกาลศาสตร์จีนแต่ถ้าสำหรับเทศกาลตรุษจีนเนี่ยขนมเทียนกับขนมเข่งเนี่ยจะไม่ได้เป็นขนมตัวหลักใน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 การไหว้เหมือนศาสตร์จีนนะคะแต่ว่าก็จะเป็นขนมสองในห้าอย่างของขนมไหว้นะคะที่เรียกกันว่าโหงเปี้ยนะคะโหงเปี้ยก็จะมีชื่อเรียกเป็นชุดว่าปังเปี้ยหมีมั่วกีนะคะก็จะเป็นขนมไหว้ห้าอย่างอันนี้ก็จะอยู่ในชุดโหงแซมันจะมีชุดโหงแซไหว้ห้าอย่างกับซาแซที่ไหว้สามอย่างใช่ไหมคะในชุดห้าอย่างเนี่ยโหงเปี้ยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าง่ายๆอย่างปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นขนมเทียนนะคะขนมเทียนก็จะหมายถึงชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วงเหมือนแสงแสงไฟแสงเทียนนะคะมีทำอะไรก็ราบรื่นนะคะมีชีวิตที่ดี ขนมเข่งเนี่ยก็มันมีความหวานใช่ไหมคะก็หมายถึงความหวานชื่นความราบรื่นความอุดมสมบูรณ์การมีชีวิตที่เจริญงอกงามชีวิตที่ดี ถ้วยฟูเนี่ยภาษาไทยก็คำว่าฟูก็คือมันเฟื่องฟูเจริญใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมบูรณ์พูนสุข
อืม
ซาลาเปานะคะหรือมันโถคำว่าเปาเนี่ยแปลว่าห่อหมายถึงโชคลาภเงินทองนะคะขนมเปี๊ยะก็หมายถึงความพรั่งพร้อมความสมหวังความสมบูรณ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นขนมไหว้ห้าอย่างนะคะ แต่ว่าโบราณเนี่ยคนจีนไอ้ขนมไหว้ห้าอย่างเนี่ยก็เรียกขนมขนมเปี๊ยะเหมือนกัน แต่ว่าจะจะต่างจากที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี่คือง่ายขึ้นนะคะหาง่ายขึ้นแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นปังเปี้ยหมีมั่วกีเหมือนกันแต่ว่าปังเนี่ยคือขนมทึงปังนะคะทำมาจากน้ำตาลนะคะขนมเปี๊ยะก็จะเป็นคล้ายๆขนมไข่นะคะเป็นขนมหนึ่งเปี๊ยะนะคะหมี่นี่คือหมี่เท้าทำมาจากแป้งข้าวเจ้าข้างในเนี่ยจะเป็นไส้ถั่วนะคะ
ค่ะ
มั่วก็คือขนมทึกกี่มันจะเป็นข้าวพองนะคะตรงกลางมีไส้นะคะข้าวพองสีแดงตรงกลางมีไส้ก็ทึงกีเนี่ย มันจะเป็นขนมใหญ่ๆยาวๆเวลากินก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่าอันนี้ปัจจุบัน จะว่าปัจจุบันหรือแต่ก่อนก็ได้นะคะเมืองไทยเนี่ยหาส่วนผสมที่เอามาทำขนมพวกนี้ยากก็เลยเปลี่ยนเป็นขนมที่ง่ายขึ้นนะคะก็จะเป็นขนมเทียนขนมเข่งอันนี้ยกตัวอย่างนะคะคือเวลาที่จะหาขนมโง่เปี้ยเนี่ยสมมติว่าเราเข้า Google เลยจะจะแอปไหนก็ได้ที่ขายของหรือร้านเนี่ยโง่เปี้ยเขามักจะจัดเป็นขนมเทียนขนมเข่งขนมเปี๊ยะขนมจันอับแล้วก็ฮวกกล้วยนะคะคือเอาสะดวกเขาว่า อ่าฮวกกล้วยเนี่ย คุณฮวกกล้วยอาจจะงงๆมันคือขนมถ้วยฟูนะคะแต่ถ้าหนึ่งกล้วยเนี่ยขนมไข่ฮวกกล้วยเนี่ยมันเอ่อเป็นขนมถ้วยฟูแบบโบราณเนื้อจะจะต่างกับ
ค่ะ อืม
ขนมถ้วยฟูของปัจจุบันที่มันจะเหมือนขนมสาลี่ปุยฝ้ายนะคะเพราะว่าเขาทำจากแป้งข้าวเจ้ามาหมักกับแป้งเชื้อหรือยีสต์เนี่ยค่ะเนื้อก็จะหยาบแต่ว่าแล้วก็จะหนักหนักหนักแน่นๆนะคะมีกลิ่นมีความหนักคล้ายๆเนื้อขนมตาลอย่างเงี้ยค่ะอธิบายง่ายๆนะคะ ถ้าจะหาเนี่ยปัจจุบันแถวเยาวราชเนี่ยยังยังหาได้เขามักจะนิยมทำเป็นสองสีคือสีขาวนะคะใช้ในพวกงานศพนะคะงานศพสีชมพูพวกงานมงคลต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้ฮวกกล้วยที่ใช้ในเทศกาลเอ่อวันไหว้ไหว้ต่างๆเนี่ยก็เลยนิยมเป็นสีชมพูเพื่อเพื่อความเป็นมงคลในคำว่าฮวกฮวกกล้วยเนี่ยคำว่าฮวกเนี่ยนะคะภาษาจีนกลางจะออกเสียงว่าฝ่านะคะมันจะแปลว่าขึ้นงอกงามนะคะส่วนคำว่ากล้วยจีนกลางออกเสียงว่าเกาหรือกัวนะครับจีนแต้จิ๋วออกเสียงว่ากอมันจะหมายถึง
ค่ะ
พวกแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นขนมแห่งความเจริญงอกงามรุ่งเรืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของไทยแล้วก็ขนมงอกงามรุ่งเรืองก็ถ้วยฟูเลยตรงกับหน้าตาของมันแล้วก็รูปร่างของขนมของไทยเนี่ยค่ะนะคะอันนี้เป็นต้นหรือว่า
อา
ในในเอ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นขนมโง่เปี้ยอย่างอย่างที่เราบอกนะคะ ทีนี้พอพูดถึงขนมนะคะขนมต่างๆเนี่ยขนมเข่งวันนี้เราว่ากันที่ขนมเข่งมันก็จะมีตำนานจริงๆตำนานเราเคยคุยกันไปตอน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกขนมเทศกาลปีใหม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคุยกันไปคุยกันมาชักงง
ค่ะ
เอ่อ
<chuckles>
ขนมเข่งเนี่ยก็จะเป็นตำนานเรื่องเล่านะคะพอเป็นตำนานก็ต้องมีเทพเจ้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีเทพเจ้าจีนซึ่งมีหน้าที่คอยปกปักรักษามนุษย์แล้วก็คือเทพเจ้าเตาไฟนะคะเจ้าเตาไฟภาษาจีนก็เรียกว่าเจ้าเนี่ยค่ะ พอปีหนึ่งก็ขึ้นไปกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้คือก็จะจดบันทึก ว่าคนในบ้านเนี้ยนะมันทำความดีความชั่วอะไรแล้วก็จะไปไปไปทูลนะคะปีหนึ่งโดยในในช่วงก่อนตรุษจีนเนี่ยประมาณสี่วันก็จะมีการส่งเจ้าเตาไฟขึ้นไปรายงานพฤติกรรมนะคะแล้วก็เง็กเซียนก็จะได้เอาเอาผลเนี่ยว่าใครทำดีทำชั่วเนี่ยจะได้เป็นพิจารณาว่าชีวิตปีต่อไปเนี่ยจะมีชะตาชีวิตดีหรือไม่ดียังไงก็อยู่ที่การกระทำของปีที่แล้วแล้วก็สิ่งที่เจ้าเตาไฟไปไปทูลบอกนี่แหละเหมือน ต่ออายุบัตรเครดิตนะคะปีต่อปีประมาณนั้นนะคะทีนี้การที่จะจะให้ให้เจ้าเตาไฟขึ้นไปทูลเนี่ย
ค่ะ
คนก็เลยคิดทำขนมเข่งขึ้นมานะคะเพราะว่าบอกว่าขนมเข่งมันจะมีความเหนียวนะคะแล้วก็มีความหวานความเหนียวเนี่ยกินแล้วก็จะแบบหนึบหนับหนึบหนับจะอ้าปากพูดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็พูดไม่ออกนะคะทำให้ทูลสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้หนึ่งละแล้วก็สองมีความหวานพอกินเข้าไปแล้วหวานชื่นใจพอคำพูดอะไรออกมาก็จะเป็นคำพูดที่ดีๆเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะอันนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขาทำก็จะมีการไหว้เจ้าเตาไฟนะคะจะไหว้เจ้าด้วยด้วยขนมเข่งเพื่อการนี้จะได้ไปทูลสิ่งดีๆ
อืม
พูดถึงเจ้าเตาไฟเนี่ยจะใช้คำว่าเป็นคือปกติมีเจ้าก็ต้องมีศาลเจ้าใช่ไหมคะ เจ้าเตาไฟเนี่ยจะใช้คำว่าเจ้าไม่มีศาลก็ไม่เชิงเพราะว่าเขาเป็นเจ้าที่สถิตอยู่ที่เตาไฟเตานี้จะเป็นเตาขนาดใหญ่ในครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ภาษาจีนเนี่ยเตาอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าเจ้าเตาไฟเนี่ยก็จะสิงสถิตอยู่ที่นี่นะคะคนจีนสมัยก่อนถือว่าเจ้าเตาไฟเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าเทพประจำบ้านนะคะเทพประจำบ้านก็จะมีเทพเตาไฟนะคะเทพแห่งเตาไฟเทพแห่งประตูบ้านเทพแห่งประตูห้องเทพแห่งบ่อน้ำบ่อน้ำในเรือนนะคะไม่ใช่นอกเรือนแล้วก็เทพแห่งห้องโถงกลางนะคะซึ่งทั้งห้าเทพเนี่ยก็จะมีหน้าที่คุ้มครองคนในบ้านก็จะมีคติบูชาเทพทั้งห้าเนี่ยแต่ตอนหลังประเพณีก็เลือนลงก็จะเหลือบูชาอยู่แค่สององค์คือเทพเจ้าแห่งเตาไฟกับเทพเจ้าแห่งประตูบ้านเท่านั้นนะคะโดยเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยในในช่วงตรุษจีนเนี่ยนอกจากคอยฟังคำเพชรทูลจากเทพเจ้าเตาไฟแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะยังส่งเทพลงมาสอดส่อง ความประพฤติของของแต่ละบ้านของของมนุษย์แต่ละบ้านเนี่ยว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เทพที่เขาส่งลงมาเนี่ยก็จะไปสำรวจตามบ้านบ้านนี้ไม่ดีพูดจาหยาบคายบ้านนี้แล้วก็จะเขียน
<chuckles>
เขียนข้อหาเขียนชื่อคนในบ้านที่ทำไม่ดีอะไรเงี้ยไว้ที่ฝาบ้านนะคะเทพเจ้าแห่งเตาไฟก็จะกระซิบให้คนในบ้านเนี่ยทำความสะอาดบ้านก่อนปีใหม่ก่อนตรุษจีนเพราะฉะนั้นพอตรุษจีนเนี่ยพอให้เทพมาสำรวจแบบว่ามาจดบันทึกว่าไอ้ที่มีบ้านหลังไหนเขียนไว้เนี่ยก็จะไม่เจอเพราะว่าได้ทำความสะอาดบ้านไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกหนึ่งตำนานว่าทำไมจึงมีประเพณีทำความสะอาดบ้านก่อนวันตรุษจีนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของของตำนาน
ค่ะ อา ค่ะ
อีกตำนานหนึ่งของขนมเข่งเราเคยเล่าไปแล้วที่บอกว่าเป็น แคว้นหวูนะคะแคว้นหวู
ค่ะ
ก็จะมี นายพลคนหนึ่งที่ทำขนมเข่งเนี่ยแล้วก็เอาไปฝังไว้ใต้กำแพงเมืองแต่บอกบอกกับคนในเมืองว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยมีศึกอะไรมาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยให้ไปขุดตรงรากฐานกำแพงเมืองดูนะคะ ต่อมาก็จะมีแคว้นเย่นะคะ มาล้อมยกทัพมาล้อมพอหลายปีเข้าในเสบียงอาหารในเมืองหลวงถูกตัดขาดประชาชนก็อดอยากมากก็นึกถึงคำของท่านนายพลหูหูคนเนี้ย ขึ้นมาได้ก็เลยไปขุดหลุมใต้กำแพงปรากฏว่ากำแพงเมืองของเขาเนี่ยสร้างด้วยอิฐที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวตอนนั้นดิฉันก็จำได้ว่าคุยกับคุณพลภาว่า นึกไม่ออกว่าอิฐเป็นกำแพงข้าวเหนียวแล้วเอามากินได้ยังไงนะคะ
ค่ะ อา
ก็ทางเมืองหลวงเนี่ยตอนนั้นที่อดอยากก็เลยเอาเอาไอ้กับเอาไอ้อิฐเนี่ยที่ขุดได้เนี่ยไปลองต้มทำเป็นอาหารดูก็ทำให้เกิดอาหารอย่างใหม่ขึ้นมา อันนี้ถ้าเดานะคะจากสูตรขนมเข่งขนมเข่งเนี่ย ตัว วัตถุดิบหลักก็จะมีแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าซึ่ง บางที่ก็อาจจะใช้แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวแป้งข้าวเหนียวเนี่ยมันจะให้ความเหนียวนุ่มนะคะส่วนแป้งข้าวเจ้าจะให้ความแข็งสูตรแต่ละท้องที่กับแต่ละคนชอบเนี่ยก็ต่างกันคืออยากได้ขนมขนมเข่งที่มันนุ่มหน่อยก็ข้าวเหนียวเยอะหน่อยอยากได้แข็งหน่อยก็แป้งข้าวเจ้าเยอะหน่อยนะคะก็แล้วแต่แต่ความชอบ ชื่อขนมเข่งเนี่ยคำว่าขนมเข่งเนี่ยน่าจะเป็นในภาษาไทยแหละนะคะดิฉันเดาเอาว่ามันจะมีกระทงอีกอันนึงก่อนก่อนที่จะเป็นกระทงใบตองนะคะก็จะมีกระทงที่สานด้วยตอกลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนเข่งแต่ว่าเป็นเป็นตะกร้อเข่งตะกร้อเล็กๆแล้วก็สวมกับกระทงใบตองอีกทีเพื่อให้กระทงข้างในเนี่ยกระทงใบตองเนี่ยคงสภาพเดาเอานะคะก็เลยได้ชื่อขนมเข่งในภาษาไทย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าภาษาจีนเนี่ย ขนมเข่งเขาจะเรียกว่าเหนียนเกานะคะเหนียนก็แปลว่าปีนะคะส่วนคำว่าเกาจริงๆเกาตัวตัวจีนตัวเนี้ยนะคะ ถ้าแปลแบบว่าใช้ Google ก็บอกเป็นขนมเค้กก็เอาเป็นว่าเป็นขนมก็คือขนมปีใหม่นะคะแต่ว่าคำว่าเกาเนี่ยมันเป็นพ้องเสียงกับคำว่าเกาที่แปลว่าสูงใช่ไหมคะ พอเหนียนเกาเนี่ย ก็จะมาจากคำว่า เหนียนเหนียนเกาที่แปลว่าแต่ละปีจะก้าวหน้ากว่าปีก่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินขนมเข่งนะคะหรือเหนียนเกาเนี่ย
ค่ะ
จึงเท่ากับว่าให้ให้ความหมายที่ดีนะคะเหมาะแล้วก็เหมาะกับการเอามาไหว้เจ้าด้วยคือว่ากินแล้วเนี่ยปีหน้าจะเจริญรุ่งเรืองกว่าปีปีก่อนจะมีความสุขกว่าปีก่อนสมบูรณ์กว่าปีก่อนคือทุกอย่างดีหมดนะคะในในคำว่าเหนียนเก่านะคะ
อืม
ทีนี้ขนมเข่งเนี่ยอย่างที่บอกเราว่าส่วนส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยก็จะมีแป้งแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็บางที่ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วแล้วก็จะมีของเหลวที่จะเป็นน้ำหรือเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะว่ากันต่อไปคือว่าถ้าเป็นสูตรฮ่องกงเนี่ยก็จะเป็นน้ำมะพร้าวก็มีซึ่งของไทยเดี๋ยวนี้ก็นิยมขนมเข่งน้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยเจอกันเยอะนะคะรวมทั้งมีขนมเข่งใส่กะทิด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขนมเข่งของจีนเนี่ยก็จะมีแตกต่างในหลายภูมิภาคนะคะแล้วก็ ต่างจากของไทยก็มีเหมือนก็มีนะคะอย่างทางตอนเหนือเนี่ย ของจีนเขาจะนิยมทำรสชาติออกหวานนะคะแล้วก็นิยมเอาไปนึ่งนะคะหรือว่าเสร็จแล้วเอาไปทอดได้นะคะก็จะมีสูตรต่างๆอย่างเช่นถ้าเป็น หงเจ่าเหนียนเกานะคะหงเจ่าเหนียนเกา
ค่ะ
ก็จะเป็น เป็นขนม เข่งที่ใส่ลูกพุทราจีนยัดไส้ไอ้หนมหงเจ้าเหนียนเกาเนี่ยแปลแปลเป็นเป็นไทยเนี่ยมันก็คือขนมเข่งใส่อินทผลัมแต่อันนี้มันจะเป็นพุทราจีนนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าใส่น้ำตาลแล้วก็พวกเม็ดธัญพืชต่างๆนะคะก็จะเรียกว่าไปกัวเหนียนเกาก็คือแปลเป็นไทยก็ขนมเข่งผลไม้หรือเค้กข้าวผลไม้เค้กข้าวธัญพืชอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ในแถบอื่นๆอย่างเช่นทางแถบนานกิงซูโจวหังโจวเซี่ยงไฮ้เนี่ยขนมเข่งจะเป็นเอ่อ จืดๆนะคะรสชาติจืดๆใช้แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวผสมกันมากน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะคะถ้าชอบแข็งก็แป้งข้าวเจ้าเยอะหน่อยชอบนุ่มก็แป้งข้าวเหนียวเยอะหน่อยนะคะแล้วก็เวลากินเนี่ยจะเอามา นึ่งนะคะหรือว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเอาไป
ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรดี ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาไป adapt
อืม
เอาไปปรับเอาไปเป็นส่วนประกอบของอาหารตัวอื่นได้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเอาไปหั่นเป็นแผ่นๆหั่นเป็นก้อนๆเอาไปต้มน้ำแกงเอาไปผัดนะคะหรือไปทำเป็นขนมอื่นต่อได้นะคะ หรือหรืออย่างในในเซี่ยงไฮ้นะคะเอาในจีนก่อน เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะเป็น เหมือนกันคือเอาไปหั่นเป็นเป็นแผ่นแล้วก็ใส่ในซุปในอะไรได้นะคะหรือเอาไปทอดก็ได้ แบบกวางตุ้งเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับขนมเข่งในในเมืองไทยเพราะว่าต้องบอกว่าคนทางแถบมณฑลกวางตุ้งแต้จิ๋วเนี่ยจะอพยพมาอยู่เมืองไทยแล้วก็หลายภูมิภาคของโลกเยอะใช่ไหมคะขนมเข่งเนี่ยเขาจะมีสี ไม่ไม่ได้ขาวจั๊วเพราะจะทำจากน้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็ อาจจะเอามากินเป็นขนมเข่งอย่างนั้นเลยหรือว่าจะเอาไปทอด เลยทอดชุบแป้งทอดใส่ไข่อะไรก็ได้เนี่ยนะคะเหล่านี้ก็จะคล้ายๆกับขนมเข่งในเมืองไทย ทีนี้ออกออกนอกประเทศมาบ้างนะคะ ขนมเข่งแบบแบบกวางตุ้งฮ่องกงแบบฮ่องกงเนี่ยเมื่อสักครู่พูดว่าเขาจะมีใส่น้ำมะพร้าวด้วยนะคะอันนี้จะคล้ายๆของไทยที่ปัจจุบันนี้จะจะมีนิยมขนมเข่งน้ำมะพร้าวอ่อนขนมแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะของฮ่องกงเนี่ยสีจะ จะจะเข้มกว่าขนมเข่งที่อื่นเพราะว่าสีมาจากน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจะเป็นน้ำตาลจากอ้อยนะคะประมาณนั้นนะคะถ้าถ้าไทยก็น้ำตาลโตนดคือมันจะเป็นน้ำตาลที่มีสีอ่ะพูดง่ายๆ
ค่ะ อืม
นะคะน้ำตาลอ้อยแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะจากนั้นจะเอาไปทอดหรือซุปไข่ทอดก็ได้อันนี้จะคล้ายกับของไทยแต่ของเขาเนี่ยจะมีสูตรที่ใส่น้ำมะพร้าวใส่น้ำตาลทรายแดงแทน น้ำตาลอ้อยด้วยนะคะก็คือพูดถึงว่ามันมีความหลากหลายแหละ ใน ขนมเข่งถ้าถ้าเราพูดถึงในแง่ที่ว่ามันคือเหนียนเกานะคะคือเป็นเป็นขนม ขนมประจำปีเอาง่ายๆนะคะเป็นขนมอ่ะมันจะมีวัฒนธรรมร่วมนะคะของญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกโมจินะคะโมจิก็คือเอาแป้งข้าวเหนียวมาทำเนี่ยเราก็จะเป็นรูปแบบต่างๆของเกาหลีก็จะมีเป็นพวกต๊อกนะคะซันต๊อกอันเนี้ยเราเคยพูดกันถึงเรื่องของ ต๊อกอะไรในในขนมปีใหม่ไปแล้วนะคะโมโมจิแล้วก็พูดไปแล้วเพราะฉะนั้นวันวันนี้จะไม่พูดในประเทศอื่นๆที่คนจีนเนี่ยเดินทางไปถึงแล้วก็ไปพร้อมกับวัฒนธรรมการกินการทำขนมเข่งเนี่ยก็จะมีขนมเข่งไปด้วยแต่ชื่อเรียกก็จะต่างกันไปนะคะอย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะเรียกว่าทิกอยนะคะเขาบอกว่าน่าจะมาจากคำว่าตีกล้วยนะคะคนจีนภาษาจีนกลางจะออกเสียงว่าเถียนกัวนะคะจะแปลว่าถ้าแปลก็แปลว่าเป็นเค้กหวานหรือขนมเข่งหวานหวานประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
นะคะในมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยภูเก็ตเนี่ยจะเรียกว่าทิเคอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ทิเคเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ก็เรียกขนมเข่งกันหมดแหละนะคะทีนี้พูดถึงขนมเข่งแล้วเราถามว่าคนไทยเนี่ยเรารู้จักขนมเข่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่รู้จักกันดีแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ถ้าในหลักฐานดิฉันดูดูจากวรรณคดีนะคะจากวรรณคดีเนี่ยคนไทยเนี่ยน่าจะรู้จักคุ้นเคยกับขนมเข่งเนี่ยมาอย่างน้อยก็สมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้วนะคะในพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องสังทองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะพูดถึงตอนที่ ท้าวสามนนะคะท้าวสามนเนี่ยให้เสนาเนี่ยไปจับตัวเงาะป่าเข้ามาเพราะว่าเพื่อที่ที่จะให้นางรจนาเลือกคู่เพราะว่านางรจนายังไม่เสี่ยงพวงมาลัยให้ใครเลยพอถามดูก็ทั้งเมืองเนี่ยเหลือเจ้าเงาะป่าอยู่คนเดียวนะคะก็ให้เสนาไปไปไปจับตัวเงาะป่ามาเสนาก็ติดสินบนพวกเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่เป็นเพื่อนเล่นกับเงาะป่าเนี่ยนะคะกับเจ้าเงาะเนี่ยด้วยขนมเข่งนะคะตรงนี้ก็มีคำกลอนบอกว่ารับสั่งให้เอาตัวไอ้เงาะป่าจะทอดพระเนตรหน้าตาไม่เคยเห็นมันเป็นใบ้บ้าว่ายากเย็นเอ็งรู้ใจได้เล่นกับมันมาเคยอย่างไรจงบอกอย่าหลอกกันให้ได้มันเข้าไปถวายหน้ากูจะให้ขนมเข่งของทยากินอร่อยหนักหนาประสาจนนะคะเนี่ยติดสินบนด้วยขนมเข่งแล้วบอกว่าเป็นของทยาทยาที่แปลว่าแบบประเสริฐเลิศวิเศษอร่อยประมาณนี้นะคะก็บอกว่าแปลว่าการที่เอาขนมเข่งมามามาติดสินบนเด็กเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นของทยาของวิเศษเนี่ยแปลถึงแปลว่าถึงความสำคัญของขนมเข่งอาจจะเป็นของที่หากินยากต้องคนจีนทำนะแล้วน่าจะเป็นที่ต้องการแล้วเด็กๆน่าจะชอบประมาณนั้นนะคะแล้วน่าจะเป็นความนิยมความแพร่หลายของขนมเข่งที่ถึงขนาดที่ว่าได้รับเลือกให้มาบรรจุในในวรรณคดีในตอนนี้นะคะอีกเรื่องนึงนะคะจะเป็นวรรณคดีสมัยจริงๆเตรียมไว้หลายเรื่องเลยล่ะนะคะในหนังสือตำนานหวยของนายกล่ำแต่งสมัยรัชกาลที่สามนะคะหนังสือเล่มนี้สนุกดีนะคะถ้ามีโอกาสอยากให้ท่านผู้ฟังลองลองหาอ่านดูหนังสือตำนานหวยของนายกล่ำเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
จะพูดถึงรายละเอียดเรื่องการเล่นหวยจีนหวยไทยนะคะ
อืม
แล้วก็ให้เราเห็นยังยังบันทึกภาพความเป็นไปของสังคมยุคนั้นเนี่ยชัดเจนนะคะคือ พงศาวดารกับวรรณคดีมันจะต่างกันพวกพงศาวดารเอกสารทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะให้ภาพจริงแบบ แบบค่อนข้างจำกัดแต่วรรณคดีเนี่ยจะเป็นลักษณะพรรณนาบรรยายเราจะเห็นภาพละเอียดลึกซึ้งกว่านะคะเขาพูดถึงว่า
ค่ะ
ร้านค้าที่ขาย ของสมัยนั้นเนี่ยมีของจีนหลายอย่างเลยนะคะบอกว่าบ้างขายของสองแถวในท้องที่บ้างทำหมี่ทอดมันเป็นควันเขียวหอมรื่นชื่นใจทั้งไข่เจียวทั้งก๋วยเตี๋ยวกุ้งต้มอุดมมีตั้งร้านขายสับทั้งกับข้าวบ้างตั้งเตาติดต้มขนมอีจะให้ท่านผู้ฟังลองดูว่ามีขนมจากจีนจีนเยอะมากนะคะบ้างตั้งเตาติดต้มขนมอีเสียงชาชาหน้าฉันเป็นมันดีกระดูกผีถั่วเขียวทั้งเอียวตุยล้วนขนมนานาออกดาดื่นบักตักยื่นให้กันเป็นควันฉุย น่าอร่อยมีรสแมนสดจุ้ยจุ้ยนี่ก็คือเหล้านะคะตะเกียบคุ้ยพรมกินจนสิ้นม้วยม้วยก็คือข้าวนะคะกินเจียวเตาเหลียวกับโตโหล ขนมโก ตือบะดูสะสวยขนมเข่งของดีเจ้าตีกวยใครถูกรวยแล้วก็กิน ก็ซื้อกันอื้ออึงนะคะอันนี้แล้วยังพูดถึงอีกอีกหลายอย่างนะคะมีมีกล้วยถอมีเปี๊ยะมีซาลาเปามีเต้าทึงนะคะแล้วก็มีตังเมมีข้าวพองคือร่ายไปอีกหลายอย่างแต่ชอบตรงที่ปิดท้ายบอกว่าได้ยินเขาเรียกกันอยู่ไม่รู้หมดยากที่จะจดจำเหมือนคำเด็กด้วยตัวฉันนั้นไม่เคยเป็นเขยเจ๊กตั้งแต่เล็กจนใหญ่ไม่ได้ลองก็บอกว่าเนี่ยอาหารจีนเยอะมากมันเป็นคำจีนไม่รู้อะไรบ้างเพราะว่าฉันไม่เคยเป็นเขยเจ๊กฉันไม่รู้จักหรอกอันนี้ก็ตลกดีแต่ว่าในเนี้ย เขามีพูดถึงขนมเข่งด้วยนะคะก็แปลว่าเออมันเป็นของที่มีวางขายทั่วไปแล้วนะคะอย่างน้อยในสมัยรัชกาลที่สาม นะคะพอมาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยหนังสือพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือนนะคะพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้าจะพูดถึงขนมเข่งใน การพระราชพิธีในการพระราชกุศลเลี้ยงพระตรุษจีนนะคะซึ่งเราก็เคยคุยกันไปแล้วนะคะบอกว่า ในในพิธีนี้ เริ่มมีในสมัยรัชกาลที่สามนะคะแต่ว่าก็จะเป็น เลี้ยงพระตรุษจีนแต่ว่าชื่อจีนแค่ แค่ประเพณีนะคะเพราะของที่เลี้ยงเนี่ย เลี้ยงขนมจีนนะคะเลี้ยงขนมจีนไม่ได้เลี้ยงอะไรแต่จนจนรัชกาลที่สี่เนี่ยเปลี่ยนมาเลี้ยงเกาเหลาที่เราเคยคุยกันไปแล้ว ในในตอนนี้จะมีบันทึกถึงข้าวของที่จัดถวายนะคะจัดไว้ถวายพระที่ที่มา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 ฉันมาสวดแล้วก็มาฉันเนี่ยค่ะในของที่ถวายเนี่ยก็จะมีเครื่องเส้นอย่างจีนนะคะแล้วก็มีข้าวพระด้วยแล้วก็มีโคต่างบรรทุกของถวายตรุษจีนแต่ว่าโคเนี่ยก็เป็นโคต่างแต่ว่าไม่ได้บรรทุกของจริงๆคือของเนี่ยก็เอาวางไว้ตัวไหนที่ยอมให้บรรทุกขึ้นหลังก็บรรทุกตัวไหนไม่ยอมก็เอาวางไว้ข้างๆของถวายเนี่ยก็จะมีแตงอูริสก็คือแตงโมนะคะมีกระเทียมดองมีสิงโตมีน้ำตาลทรายมีส้มแล้วก็มีขนมเข่งด้วยนะคะอย่างน้อยก็คือวันละสามโคนะคะถวายพระผู้ใหญ่ที่มานำฉันจะเห็นว่าในนี้ก็ก็จะมีขนมเข่งเป็นของถวายด้วยนะคะ หนังสืออีกเล่มหนึ่งสมัยรัชกาลที่ห้าเหมือนกันจะพูดถึงเอออยู่ในหนังสือพระราชนิพนธ์กลอนไดเอรี่ซึมซาบนะคะกับตามเสด็จไทรโยคอันนี้ก็จะพูดว่าคือกลอนไดอารี่ซึมซาบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้าแต่ทรงพระราชนิพนธ์ประหนึ่งว่าพระองค์เป็นฝ่ายในนะคะอาจจะเป็นเจ้านายฝ่ายในหรือข้าหลวงฝ่ายในที่ตามเสด็จนะคะคือเป็น เขียนเหมือนว่าพระองค์ไม่ใช่รัชกาลที่ห้าแต่เป็นเป็นผู้ตามเสด็จนะคะแล้วเป็นผู้หญิงก็พูดถึงขนมเข่งว่าในวันนี้ที่เสด็จมาแต่เช้าก็แวะเข้าทรงซื้อของที่นั่นมีข้าวหลามข้าวต้มผัดจัดขายกันขนมเข่งนั้นดำมืดจืดเต็มที
ค่ะ
อันเนี้ยดิฉันก็พยายามตีความขนมเข่งนั้นดำมืดจืดเต็มที ดำมืดเนี่ยอาจจะแปลได้ว่า จำได้เราเราจำไม่ค่อยได้ ดำมืดจืดเต็มทีก็คือประมาณนี้ค่ะจำไม่ค่อยได้มันมันมันมัวมัวลางๆหรืออาจจะหมายถึงว่าไม่อร่อยก็ได้นะคะอันนี้คือคือไม่ได้มีบรรยายต่อจากนี้ก็ต้องอาศัยการตีความกัน เวลาพูดถึงอาหารขนมเนี่ยหนังสือเล่มหนึ่งที่ที่จะมักจะถูกดิฉันมักจะยกมามามาอ้างอิงก็จะหนังสือแม่กูหัวป่านะคะแต่งสมัยรัชกาลที่ห้าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนพระสกรวงศ์ในที่ไม่ได้พูดถึงขนมเข่งเฉพาะตรงๆแต่มีไปพูดอยู่ในหัวข้อสูตรอาหารสูตรที่สิบแปดนะคะพวกของว่างของจานนะคะก็จะเป็นขนมหัวผักกาดนะคะบอกว่า
ค่ะ
ก็บอกวิธีทำบอกส่วนผสมนะคะแต่ปิดท้ายว่าขนมหัวผักกาดนี้ลางท่านก็ไม่ชอบใช้ต้นหอมลางทีก็ชอบตัดบางๆทอดเหมือนขนมเข่งก็ใช้ได้ว่าดีกว่าสดๆนะคะก็คืออันนี้บอกว่าขนมผักกาดเนี่ยบางคนไม่ชอบกินแบบนึ่งนึ่งเลยนะคะแต่ว่าให้เอาไปทอดกรอบเหมือนกับขนมเข่งแปลว่าอย่างน้อยในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยคนไทยเราคุ้นเคยกับการเอาขนมเข่งไป ทอดแล้วนะคะเหมือนกับที่สมัยนี้ว่าพอขนมเข่งพอเก่าๆหน่อยเนี่ยก็จะชุบไข่ทอดบ้างชุบแป้งทอดบ้างแล้วแต่ความชอบนะคะ ในหนังสือสารสมเด็จนะคะใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะสมัยรัชกาลที่เจ็ดที่แปด
ค่ะ
เป็นหนังสือสารสมเด็จฉบับลงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะจากสมเด็จกรมพระนริศไปถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะเขาพูดถึงว่าคือไม่ได้พูดถึงขนมเข่งที่ตัวขนมเข่งโดยตรงแต่พูดถึงวันศาสตร์ต่างๆของของคนจีนเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ส่งอธิบายแต่ว่าอันเนี้ยดิฉันว่าน่าสนใจคือเดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามีมีโอกาสจะลองไปค้นแล้วมาคุยกันนะเขาบอกว่า ศาสตร์จีนเขาทำโคมรูปปลานะคะจะอย่างเดียวกับที่เห็นในหนังสือญี่ปุ่นทำโคมเป็นรูปปลาชักขึ้นตามเสาโคมแต่จะเรียกอะไรจำไม่ได้ข้างจีนเขาทำบุญตามกาละมากเราเรียกว่าศาสตร์ขนมอีศาสตร์ขนมจ้างศาสตร์ขนมเข่งศาสตร์ขนมเปียศาสตร์ขนมโก ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ข้างจีนถือเอาศาสตร์กลางปีเป็นการใหญ่เรียกว่าชิดหวยพัวนะคะอันนี้คงเป็นศาสตร์กลางปีนั้นในนี้จะพูดถึงวันศาสตร์ต่างๆนะคะที่เรียกศาสตร์ตามชื่อขนมนะคะ ที่ที่ใช้ไหว้นะคะศาสตร์ขนมอีขนมจ้างขนมเข่งขนมเปียขนมโกเนี่ย
ค่ะ
น่าสนใจมากเอาไว้ดิฉันจะลองไปค้นดูค่ะ อ่ะใหม่ขึ้นมาอีกนะคะหนังสือ พิมพ์ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อย นะคะ จะเป็นหนังสือกับข้าวสอนลูกหลานนะคะกับข้าวสอนลูกหลานของท่านผู้หญิงกลีบมหิธรพิมพ์ครั้งแรกตอนปี สองพันห้าร้อย เมื่อตอนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีนะคะแล้วก็พิมพ์ครั้งที่สองตอนงานพระราชทานเพลิงศพของท่านก็พูดถึงขนมเข่งนะคะไม่ได้บอกถึงสูตรแต่ว่าตำราในเนี้ยท่านบอกว่าเป็นของที่ท่านเคยทำแล้วก็ให้ลูกหลานจดบันทึกไว้เพื่อจะพิมพ์ในงานแต่ยิกของท่านเนี่ยนะคะ อันนี้แปลว่าในยุคของท่านเนี่ยก็ก็มีการทำขนมนี้ พูดถึงว่าเป็นขนมในในสูตรที่เรียกว่าตำรับที่แปดสิบแปดคือจะมีตำรับเป็นร้อยเลยนะอาหารเรียกว่าขนมเข่งกล้วยแขกส่วนผสมก็จะมีขนมเข่งแป้งข้าวเจ้ามะพร้าวน้ำมันหมูนะคะสมัยดิฉันเด็กๆมีขนมเออมีกล้วยแขกอร่อยเจ้าหนึ่งเคล็ดลับของเขาคือใช้น้ำมันหมูทอดบอกว่าอร่อยมากนะคะค่ะอร่อยจริงๆนะคะซึ่งไอ้ขนมเข่งกล้วยแขกเนี่ยกลับมาที่ตำราก่อน
อืมค่ะ
ซึ่งขนมเข่งกล้วยแขกเนี่ยนะคะเขาก็จะตัดขนมเข่งเป็นเป็นแผ่นบางๆนะคะสี่เหลี่ยมขนาดประมาณชิ้นกล้วยแขกครึ่งชิ้นนะคะแล้วก็เอาแป้งข้าวเจ้ากับมะพร้าวเนี่ยขูดคั้นนะคะทั้งเนื้อทั้งกากไม่ต้องกรองก็คือ เอาเอามะพร้าวมะพร้าวขูดนะคะขยำกับน้ำแล้วไม่ต้องทิ้งกากนะคะเอากากมะพร้าวด้วยน้ำด้วยแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าพอให้ข้นๆหน่อยแล้วก็แป้งเนี่ยจะเหลวมีความที่ สามารถจะชุบแผ่นขนมเข่งเนี่ยได้เอาไปทอดกับน้ำมันหมูเขาบอกว่าทอดเหมือนกล้วยแขกนะคะอันนี้ก็คือเป็นขนมเข่งชุบแป้งทอดแบบสมัยก่อนซึ่งเออเขามีมะพร้าวขูดด้วยคล้ายๆกับสูตรของการทำกล้วยแขกในในในยุคนี้นะคะ เหล่านี้ก็คือเรื่องราวขนมเข่งที่รวบรวมมามาคุยให้ฟัง
ค่ะนะคะ และนี่คือเรื่องราวของขนมเข่งที่พี่จันนำมาฝากกันนะคะ ขอบคุณในด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ภาษาและวรรณกรรมนะคะ ที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะพี่จันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ